สวัสดีค่ะทุกคนดู หลังจากมีการแห่บั้งไฟ ดูบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวกลายเป็นบรรยากาศอะไรเนี่ย ทุกคนเห็นไหมคะ มืดครึ้มดูลม ดูลม หลังจากมีการแห่บั้งไฟในวันนี้ไปผ่านไปเมื่อตอนกลางวันเนาะดูลมวันนี้ โอ้โหทุกคนมันอาจจะไม่เห็นปลายไม้เอาไปเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ยลมเริ่มแรงฟ้าก็เริ่มมืดครึ้ม เสียงเขาแห่บั้งไฟก็ยังแห่อยู่นะคะ ตอนนี้น่าจะแห่ยังไม่เสร็จ ดูบรรยากาศค่ะ ฝนน่าจะตกไหมคืนนี้ เสียงแห่บั้งไฟก็ยังอยู่นะทุกคน บรรยากาศ ตกไหมคะวันนี้ทุกคน เดี๋ยววารุณีจะพาดูช่วงค่ำๆเนาะว่าจะตกไหมสำหรับวันนี้นะเราก็ชมบรรยากาศของฟ้าครึ้มลมแรง ลมแรงแรงมากมากมากดูลมค่ะทุกคนแรงมาก คืนนี้เราน่าจะหลับสบาย น่าจะหลับเย็นเลยเสียงดูลมพัดปลายไม้ปลิวไสวสว่างไสวสวย ลมโบกมากเลยตอนนี้โอ้ยดูเสียงลมทุกคนตาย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 วารุณีจะพัดวารุณีหนีไหมเนี่ยทุกคนลมแรงมากๆพบกันใหม่รอบหน้านะคะ รอบนี้วารุณีขอหนีลมก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ